อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน หมู่เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
บทที่ สี่สิบหก แห่นาค
โอ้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 
เสียงกลองยาวดังก้องวัด ในวันแห่นาคเข้าโบสถ์เพื่อทำพิธีอุปสมบท กองบวชทุกกองนำเมงมารวมกันที่วัดแล้วตั้งขบวนแห่
โอ้โอ้โอ้
เสียงโฮแซวของบรรดาเจ้าภาพที่เดินตามหลังขบวนโดยใช้แรงคนช่วยกันแบกเมงซึ่งมีนาคนั่งอยู่ข้างบนพร้อมเครื่องบวชประกอบด้วยบริขารแปดมีผ้านุ่งผ้าห่มผ้าสังฆาติบาตมีดโกนเข็มประคตเอวผ้ากรองน้ำ นอกจากนี้ก็มีเครื่องบริวารหรือก็คือของใช้ส่วนตัวเช่นเสื่อหมอนมุ้งผ้าห่มสาดอาสนะร่มรองเท้าเต้าโถนเตียงตั่งสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันและอื่นๆที่จำเป็นเครื่องทั้งหมดใส่ไว้จนเต็มเมง ใช้คนแบกหลายคน แบกเวียนขวารอบพระอุโบสถ แบกไปด้วยเต้นไปด้วย โยกกันจนนาคหัวโยกหัวคลอน
โหโอ้ย เฮ้ย พี่เต้ยจับดีๆนะครับ โอ้ว พี่เต้ย โอ้ย คุณ พี่เต้ยจะตกไหมครับ ทำไมโยกกันแรงจัง พี่เต้ยจับดีๆครับ
พายุทั้งอยากเต้นกลองยาวทั้งห่วงนาคบนเมง เพราะคนแบกโยกกันแรงมากและเขาเองก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าถ้าพี่เต้ยตกลงมาจะทำอย่างไร แต่ไม่ใช่เฉพาะเมงของเต้ยเท่านั้นที่โดนโยกทุกเมงเป็นเหมือนกันหมด พายุแปลกใจมากที่นาคยังนั่งนิ่งๆอยู่ได้ เป็นเขาคงได้เวียนหัวกลิ้งตกลงมาแล้ว
ไม่ตกหรอก มันเป็นประเพณีนะ เพื่อความสนุกสนานก็จะเต้นไปโยกไปอย่างนี้ คนแบกจะได้ไม่เหนื่อย
พายุฟังที่เวหาบอกอย่างไม่อยากจะเชื่อ โดยเฉพาะประโยคหลัง
ผมว่าน่าจะเหนื่อยมากกว่าเดิมอีกนะครับ
เวหาไม่เถียง เพราะเขาเองก็เพิ่งไปแบกมา คนอื่นพากันโยกก็ต้องโยกไปตามๆกัน ใครเหนื่อยแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันไปแบก
เฮ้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 ลำวงครับลำวง
เสียงนี้เป็นเสียงของพายุที่ร้องตามคนอื่นๆ ที่มีทั้งชาวบ้านที่มาร่วมแห่ด้วยกันอย่างสนุกสนาน และบรรดาเจ้าภาพกับเครือญาติ น้าไหม ยายศรี พ่อใหญ่บุญมี ผู้ใหญ่ขุน ที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกองบวชของเต้ย รวมถึงไข่มุกไข่ปลากับเหมยฮวา ที่เดินอยู่ในขบวนด้วย ยายศรีกับพ่อใหญ่บุญมี ก็พากันฟ้อนกลองยาว ร่วมกับคนเฒ่าคนแก่คนอื่นๆ น้าไหมเดินอยู่ข้างเหมยฮวา น้าไหมกับญาติญาติพาฟ้อน เหมยก็ฟ้อนไปกับพวกท่านอย่างสนุกสนาน ผู้ใหญ่ขุนคอยจูงมือไข่มุกกับไข่ปลา คนเป็นแม่ฟ้อนไปก็คอยมองดูลูกชายที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาด้วยความยินดี
พี่เต้ยไม่ตกแน่นะครับ
พายุอยากไปเต้นกลองยาว แต่ก็ยังห่วงความปลอดภัยของพี่เต้ย
ไม่ตกแน่นอน ไม่ต้องห่วง
เมื่อเวหายืนยันอีกครั้ง ก็สบายใจได้สักที
งั้นผมไปเต้นแล้วนะครับ
อืม
คนสวมชุดเสื้อลายดอกที่เวหาซื้อให้เมื่อวาน มองหากลุ่มเพื่อนของเขาที่ดื่มเหล้าด้วยกันวันนั้น พอเห็นแล้วก็หันมาดึงมือเขาไปเต้นด้วยกัน
คุณไปเต้นด้วยกันนะครับ ไปเร็ว ใครๆเขาก็เต้นกันเห็นไหม พี่คำพี่ผานยังเต้นเลยครับ นะครับนะ ลูกพี่เวหา
รัว
อีกแล้วคำนี้ แล้วเขาจะปฏิเสธอะไรได้ ผู้ใหญ่ขุนก็พยักหน้าให้เป็นการสนับสนุนอีก สองขายาวจึงต้องก้าวตามคนข้างหน้าไป
น้องคลาม มามามา โห ทำยังไงมันถึงยอมมาด้วยเนี่ย
สุดหล่อเห็นเพื่อนตัวเองเดินตามพายุมาเพื่อมาเต้น ก็มองอย่างกับเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ไม่รู้สิครับ ผมลากมาเลยอะ <laughs>
พายุว่าแล้วหัวเราะ ทำเอาสุดหล่อหัวเราะตาม นกกรดกับกบช่วยแบกเมงอยู่ใกล้ๆ ก็เต้นกันเด้งจนเอวแทบเคล็ด
มา มาเว้ยมึง มาแล้วไม่เต้นอ่ะ เย็นนี้กูมอมเหล้ามึงอีกแน่
เวหาได้แต่ส่ายหน้าขำ คนข้างๆไม่พูดพร่ำทำเพลง โยกตามจังหวะกลองยาวรัวๆ ท่าทางจะสนุกมาก
เต้นครับลูกพี่
เอ้ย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 
พายุเต้นไปบิ้วเขาไปด้วย เวหายืนดูอยู่พักหนึ่งก็เริ่มเอาบ้าง เขาเองก็เริ่มคิดได้แล้วว่า ควรสนุกกับการใช้ชีวิตเหมือนคนข้างๆ ที่ไม่สนใจอดีตว่าตนเป็นใครมาจากไหน พายุอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขและสนุกกับทุกเรื่องอย่างเต็มที่ เวหาเองก็จะทำอย่างนั้น
เฮ้ยแรงอีกครับรัวฮิวม่วนคักขนาดเลยครับ
พอเวหายอมเต้น พายุก็ยิ่งสนุก ทั้งร้องทั้งเต้นอยู่ข้างๆเขา พอได้เต้นแล้ว เวหาก็เหมือนได้ปลดล็อกตัวเอง พายุใส่สุด เขาก็เต็มที่เหมือนตอนเป็นวัยรุ่นมัธยม ที่เวลามีงานก็มักจะจับกลุ่มกับเพื่อน มาเต้นกลองยาวกันอย่างนี้ เหมือนเวลาเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆกับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้ง
อุ้ยเต้นลูกเต้น เวหา ไหนล่ะพ่อผู้ใหญ่ ไม่มาด้วยเหรอ
เจ๊หวานเป็นผู้นำทีมกลุ่มวัยรุ่นเต้นและสร้างสีสัน สองข้างแก้มทาแป้งขาวๆ ใส่หมวกไม้ไผ่สานบานๆ จนเดินไปไหนคนต้องหลบให้เป็นแถว เพราะปีกหมวกของเจ๊กว้างเกิน เห็นเวหามาก็ดีใจรีบเข้ามาหา เสียงของเจ๊แกดังกลบกลองยาวไปหมด
พ่ออยู่ข้างหลังกับน้าไหมครับ
เวหาบอกทำเอาเจ๊หวานถอนหายใจเสียงดัง
เฮ้ยงานไหนๆก็มีแต่อยู่ข้างแม่ใหม่นั่นแหละ เอ้าช่างเธอช่างเธอ เจเต้นกับเธอก็ได้ นี่ไง ลูกสาวเจ มามาลูก เต้นให้สมกับเป็นลูกสาวเจนะคะ แต่ดิ้งสุดๆไปเลยค่ะ
ได้เลยครับเจ๊
พายุมีเพื่อนเต้นเพิ่มมาอีกคนคือเจ๊หวาน เจ๊แกก็คอยบอกให้เด้งแรงๆ เต้นแรงๆ จนพายุคิดว่าพรุ่งนี้ต้องปวดเอวแน่ๆ
เฮ้
ว้ายมาแล้วมาแล้ว มาทางนี้เยอะๆเลยค่ะ ทางนี้ทางนี้
อ้าย
กำลังสนุกกัน นาคก็โปรยเหรียญโปรยทาน ที่พับด้วยริบบิ้นสีต่างๆ เป็นรูปดอกไม้ลงมา คนรอบข้าง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ พากันวิ่งไปเก็บ เสียงเจ๊หวานที่เต้นอยู่ข้างๆ ก็กรี๊ดกราดดังสนั่น พายุได้แต่ยืนงง เพราะไม่รู้ว่าคืออะไร จึงหันมาทางเวหา
เหรียญโปรยทานน่ะ ไปเก็บสิ ข้างในเป็นเงินเหรียญ
เอาเหรอครับ พี่เต้ยโปรยลงมาอีกครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ เฮ้
<laughs>
พอนาคเต้ยโปรยลงมาอีกพายุก็รีบวิ่งไปเก็บไม่หวั่นว่าคนจะเยอะกลายเป็นความสนุกสนานและเสียงหัวเราะจากทั้งคนกรุงเทพและชาวบ้านที่บางทีก็เล็งเหรียญเดียวกัน
เอ้า ครบลูกหล่าครบ
อ้าวตะปบลูกตะปบ
อย่ามาคุบมือข้อยเด้อ
อย่ามาตะปบมือชนะ
<laughs> ไข่มุกไข่ปลามาทางนี้แล้วครับ
เด็กๆเก็บกันเก่งมาก พายุเพิ่งได้เหรียญเดียวแต่ไข่มุกไข่ปลาได้กันเต็มกำมือ ต้องดึงชายเสื้อข้างหน้าขึ้นมาแล้วเอาเหรียญใส่ในนั้น พอนาคเว้นช่วงไม่โปรยต่อก็มาเต้นกัน เวหาเอ็นดูคนข้างๆที่ดูสนุกไปกับทุกอย่างในชีวิตไม่น้อย เวลาอยู่กับพายุ เขามักจะมีรอยยิ้มและความสบายใจ อย่างที่ถ้าไม่มีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตก็ไม่รู้ว่าป่านนี้จะยังจมอยู่กับอดีตไปถึงไหน
อ้าเหนื่อย แต่สนุกมากครับ คอแหบคอแห้งไปหมด
กระทั่งถึงเวลาที่นาคจะต้องเข้าโบสถ์ไปทำพิธีอุปสมบท กลองยาวถึงเงียบเสียงลง พายุถึงกับหอบและรู้สึกหิวน้ำขึ้นมาทันที
<laughs> พักบ้าง ผมก็เหนื่อย ไม่ได้เต้นนาน เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
เวหาบอกแล้วเดินไปทางถังน้ำแข็งที่มีตั้งอยู่หลายจุด ภายในบรรจุขวดน้ำแช่เย็นเอาไว้บริการคนที่มาร่วมงานโดยเจ้าภาพกองบวชเป็นผู้นำมาตั้งไว้ก่อนหน้านี้
ผมไปด้วยครับ
พายุรีบวิ่งตามไป มีคนมามุงกันเอาน้ำเพราะต่างคนต่างก็เหนื่อยและร้อน เวหาหยิบมาให้ตนกับพายุคนละขวด และหยิบไปเผื่อพวกผู้ใหญ่ด้วย
อ้าชื่นใจ
พายุเปิดขวดกรอกน้ำเข้าปาก พอดื่มเสร็จแล้วก็มองหน้าเวหาท่าทางอยากจะหัวเราะจนเขาต้องเลิกคิ้วถาม
หืม ว่า
<laughs> ท่าเต้นคุณตลกมากเลยครับ
หยุด
<laughs> จะอายทำไมครับ ต้องเต้นบ่อยๆ จะได้คล่อง
เต้นกันจนเหนื่อยทั้งคู่ก็มาแซวท่าเต้นกัน ในแววตาของเวหาตอนนี้มีความสุขอย่างแท้จริงไม่เหลือแววหมองเศร้าแม้แต่น้อย ในใจของเขาก็เช่นกัน มันมีแต่ความสนุกและสบายใจ จนลืมความเจ็บปวดในอดีตไปชั่วขณะ
เวหา คราม เข้าไปร่วมพิธีบวชในโบสถ์กับผู้ผู้ใหญ่เขานะลูก
ผู้ใหญ่ขุนเดินมาบอกให้เวหาเอ่ยตอบรับพร้อมกับยื่นขวดน้ำในมือให้
ครับ น้ำครับพ่อ
น้ำไหมน้องเหมย น้ำเย็นๆครับ
พายุก็เอามาให้น้าไหมกับเหมย เวหาเดินไปหยิบให้ยายศรีกับพ่อใหญ่บุญมีอีกคนละขวด ของยายศรีหยิบจากในแพ็คที่ตั้งอยู่ข้างนอก เพราะยายไม่ชอบกินน้ำเย็น
น้องเหมยเหนื่อยไหมครับ
พายุเอ่ยถามคนที่มีเม็ดเหงื่อผุดขึ้นตามไรผม แต่ใบหน้าสวยกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มและสีหน้าของคนที่มีความสุข
นิดหน่อยค่ะพี่ยุ แต่สนุกมากกว่าค่ะ
เหมยตอบตามความรู้สึกจริงๆ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ วันนี้เป็นวันที่เธอสนุกที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะได้ฟ้อน น้าไหมและคุณป้าอีกหลายคนชมว่าเธอฟ้อนสวย ถึงกับจองตัวไปฟ้อนงานบุญบั้งไฟเลยทีเดียว
ปะลูก เข้าไปทำพิธีในโบสถ์กันจ้ะ
น้าไหมเอ่ยบอก ทั้งนาคและเจ้าภาพกองบวชทุกกอง พากันเข้าไปร่วมพิธีอุปสมบทภายในพระอุโบสถ หลังเสร็จสิ้นพิธีจึงแยกย้ายกันกลับบ้าน
สิ้นสุดการรอคอย หนังสือเสียง เรื่อง The Poor พี่มันลูกทุ่งเล่มสอง เล่มจบที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ กับความยาวเล่มจบมากถึง สิบเอ็ดชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ฟังกันฟินๆ ยาวๆ สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว มาในราคาสุดคุ้มค่า พร้อมด้วยทีมพากย์ระดับแนวหน้าของไทยมากถึง สิบเจ็ด ท่าน โดยทีม ShadowShaman Studio คุณไบร์ท มนัสวินมลิวงศ์ให้เสียงพากย์บทบรรยาย คุณมิว ปพนธีเกศวพิทักษ์ให้เสียงพากย์เป็นพายุและกบ คุณหมอ ฐานพัฒน์เหมเวชให้เสียงพากย์เป็นเวหา คุณชัด กฤษณันท์สังนินแก้ว ให้เสียงพากย์เป็น หยางและผาน พร้อมควบคุมการผลิตและกำกับเสียง คุณเดย์ ธีรภัทรวิบูลย์กุล ให้เสียงพากย์เป็น หยิน คำ และผู้ใหญ่ขุน คุณก้อง ปฏิภาณสันธิ ให้เสียงพากย์เป็น เต้ย และพ่อใหญ่บุญมี คุณกา ชวิตลับไพลี ให้เสียงพากย์เป็น สุดหล่อ คุณเอ็ม อดิศักดิ์บูรณกิติ ให้เสียงพากย์เป็น เจ้าสัวอานันท์ พ่อใหญ่เพ่ง ดำ และพ่อบ้าน คุณว่า กิตทีมุมทอง ให้เสียงพากย์เป็น เจ้าสัวดำรง และนกกลด คุณสายไหม ณัชชาใบขุนทศ ให้เสียงพากย์เป็น น้าไหม คุณหญิงลี่จู และหมอฟางข้าว คุณลูกซอง จิรวัฒน์เมฆสุวรรณ ให้เสียงพากย์เป็น ทอง และไซ คุณจี้ สุธาสินีตันติวงศา ให้เสียงพากย์เป็น เหมย จอบ รุ่งฟ้า ข้าวสวย และเจ๊อ้อย คุณเหมียว ประภัสยาสะดวกดี ให้เสียงพากย์เป็น เจ๊หวาน คำแพง แม่ว่าน และปิงปิง คุณหลินหลิน ธัญพรแก้วแสง ให้เสียงพากย์เป็น แม่วาด และหลอย คุณหมาย อภิสลาโลหิตโยธิน ให้เสียงพากย์เป็น คุณหญิงกุ้ยฮวา พี่ลำดวน ไข่มุก ไข่ปลา แม่เตี้ย ยายสี และยายทองอุไร คุณเพชร ชูศักดิ์หาทอง ให้เสียงพากย์เป็นตัวละครสมทบ คุณนิกกี้ ปรีดาคูหา ให้เสียงพากย์เป็นตัวละครสมทบ ตัดต่อเสียง ซาว และดนตรีประกอบโฟเล่ พร้อมให้โหลดแล้ววันนี้ที่เมฟที่เดียวเท่านั้น ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะตอนนี้หนังสือเสียงเล่มจบ พี่มันลูกทุ่งเล่มนี้มาแรงเกินต้าน ด้วยทะยานขึ้นอันดับหนึ่ง หนังสือเสียงยอดโหลดสูงสุด โดยใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้น ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ